สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันเช้านี้นะครับ พอตื่นเช้ามาก็ได้ข่าวดีจากป้าแตนเลยเนาะอืมเป็นข่าวที่น่ายินดี ยินดีกับป้าแตน เนาะกับลุงพล เพราะว่าองค์ปู่ปริจิตร คัดสรรจัดสรรแล้ว เนาะ มี เอฟ ซี ใจดี แม่น้อยนิวยอร์กแล้วก็แม่อ้วนนิวยอร์กเนาะ สอง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี แม่น้อยปิดสามแสนแล้วก็แม่อ้วนปิดให้อีกสองแสนปิดจ็อบ ที่ดินหน้าลานองค์ปู่นะครับห้าแสนบาท องค์ปู่ปริจิตรได้เนื้อที่เพิ่มเข้าไปอีก จะได้เป็นลานกว้างเพิ่มเนาะขยายพื้นที่ ก็น่าดีใจนะยินดีอย่างยิ่งเลยเนาะ ที่ลุงกับป้าได้เนื้อที่เพิ่ม สำหรับองค์ปู่ปริจิตร ด้านหน้าเนาะเนี่ยดังปาฏิหาริย์จริงๆเลย องค์ปู่คัดสรรแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นะ เอฟ ซี เชื่อไหม ปาฏิหาริย์มีจริง สิ่งที่ว่ายาก ลำบากแล้ว ยามที่ลุงป้าคับขันนะ มันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นประจำนะ เชื่อไหม เอฟ ซี ว่าไหม ดูอย่างพี่เนมก็เหมือนกัน ยามคับขันเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะบารมีขององค์ปู่ปริจิตรนะ และก็อีกอย่างเนี่ยเท่าที่ผมได้ติดตามลุงกับป้ามาตั้งแต่แรกๆนะ ผมลำดับเหตุการณ์ต่างๆนะผมเอามาเรียบเคียงนะอันนี้ไม่ได้คิดเองมโนขึ้นมานะ จากการที่เราได้ติดตามชีวิตของลุงของป้ามาตั้งแต่แรกๆไง ตั้งแต่โดนน้องเมียดูถูกเหยียดหยามดูเขาสิดูเราสิเห็นไหม แรง ความสงสารจากบรรดา เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วแผ่นดินไทยเนี่ย เข้ามาให้การช่วยเหลือลุงใช่ไหม เยอะแยะไปหมดเลยตอนหลังยิ่งมาถูกใส่ร้ายอีก และก็มันไม่มีใครที่ไหนหรอกที่จะบ้าหาญกล้าต้องมาสาปแช่งตนเองและครอบครัว ให้ได้รับความวิบัติชิบหายวายวอดใช่ไหม ดูคำสาบานดูคำ สาปแช่งของลุงที่ผ่านมาสิ หากลูกไม่ผิดขอให้ลูกและครอบครัวเจริญขึ้นเจริญขึ้น เนี่ย ก็ดูในปัจจุบันทุกวันนี้สิ อะไรมันเปลี่ยนแปลงกับครอบครัวของลุงพลป้าแตน ผมเชื่อสนิทใจเลยนะว่าลุงนี้ไม่ใช่คนร้าย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะผมนี่เชื่อสนิทใจเลย ก็คิดดูง่ายๆแล้วกันสองฝั่งอะ ฝั่งลุงกับฝั่งทางนู้นอะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีและทางที่ไม่ค่อยดีมันเห็นกันชัดๆเลยอะ จริงไหม เอฟ ซี ว่าไหม อันนี้ผมคิดของผมคนเดียวนะความคิดของผมเท่าที่ผมได้เรียบเรียงเหตุการณ์ต่างๆที่เข้าถาโถม มากับชีวิตของ คนตระกูลวิภานะ หลังจากลุงโดน กระแสดราม่าต่างๆนะจากผู้ที่เขาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ได้ข้อมูล ผิดๆไป ก็รุมด่ารุมเกลียดชังลุงกับป้าใช่ไหมดราม่าสารพัดที่ถาโถมเข้ามา ลุงกับป้าก็ฝ่าฟัน ฝ่าฟันไปจนได้ จนผ่านไปด้วยดี และก็เข้มแข็งไปด้วยกัน ใช่ไหม ผมเชื่อมั่นเลยว่า ลุงต้องผ่านอุปสรรคครั้งนี้ได้แน่นอนและคดีความนี้ลุงต้องได้รับชัยชนะนะ หลังจากนั้นหลังจากผ่านพ้น คดีความไปแล้วนี่ความเจริญรุ่งเรืองของลุงกับป้าเนี่ยตระกูลวิภานี้ไม่เพียงแค่นี้นะครับ มันจะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทวีคูณไปเรื่อยๆเหมือนฟ้าหลังฝนอะ ท้องฟ้าแจ่มใส นะ เมื่อลุงกับป้านี่มีใจศรัทธาองค์ปู่ปริจิตร กำเนิดองค์ปู่ปริจิตรมาก็ เพราะลุงพลเป็นผู้สร้างขึ้นนะ เนี่ยองค์ปู่ปริจิตรกับลุงพลไม่จากกันไปไหน จะเคียงคู่กันไปตลอด เนี่ยผมเชื่ออย่างนะกฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งไหนก็ตามที่เราไม่ได้ทำชั่วแล้วเขามาใส่ร้ายป้ายสีเราเนี่ย ยังไงยังไงวันเวลาก็พิสูจน์ ความจริงก็จะกระจ่างขึ้นมาเอง จากแรงสาบานของลุงเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าลุง บริสุทธิ์นะ เอฟ ซี ลองสังเกตไปดูฝั่งตรงข้ามสิเห็นไหม ที่ลุงสาปแช่งอ่ะ ในคำสาบานนะ หากใครทำหากใคร มีส่วนรู้เห็น การเสียชีวิตของเด็กเนี่ยนะ ขอให้มัน ครอบครัวได้รับความวิบัติชิบหาย ตายตกไปตามกัน ใช่ไหม อันนี้ผมไม่ได้ว่าเองนะผมไม่ได้คิดเองนะแต่ผมมอง ดูฝั่งตรงข้ามอ่ะทุกวันนี้เป็นยังไง มันแตกสลายขาดไหม ใช่ไหมครอบครัวก็ต้อง สามีภรรยาก็ต้องเลิกกันไป เลิกกันไปยังไม่เท่าไหร่นะยังมีประเด็นดราม่าเกลียดกันอีกใช่ไหมด่ากันเกลียดกันอยู่นั่นนะ พี่น้องก็เกลียดกันเอง ฝั่งนู้นร้อนรน ฝั่งตรงข้ามอ่ะ มีสารพัดปัญหาเข้ามามีแต่สิ่งร้อนอกร้อนใจ สิ่งที่ไม่ค่อยดีอ่ะมาดูฝั่งลุงสิมีแต่สิ่งที่เจริญขึ้นเจริญขึ้น เจริญแบบว่า ต่อหน้าต่อตาเรานะตอนที่เรายังมีชีวิตเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตของลุงของป้า เราได้เห็นความเจริญรุ่งเรือง ใช่ไหมเห็นบรรดา เอฟ ซี ที่รัก ความถูกต้องรักความยุติธรรมอ่ะที่เมตตาลุงกับป้า เมตตาคนตระกูลวิภา สองคนผัวเมียคู่นี้ ที่เขากอดคอกันฝ่าฟันสู้ปัญหามาด้วยกันตั้งแต่แรกๆเลย ป้าแตนเองก็ไม่เคย คิดที่จะทิ้งสามีเลย กอดคอกันสู้ ตอนนั้นเห็นสภาพสองคนผัวเมียนะ ผมสงสารมากเลยอ่ะมีสองคนผัวเมียเท่านั้น อยู่กันตามลำพังอ่ะญาติญาติญาติพี่น้องครอบครัวทางเมียนี้ไม่มีใครมาหาเลยอ่ะ ทิ้งเลยอ่ะ ถูกตัดหางทิ้งออกจากคนในตระกูลนั้นเลยอ่ะ ตอนนั้นนะเหตุการณ์ครั้งนู้นตอนที่เป็นข่าวนะ แต่ว่าก็พ่อแม่เขาก็รักลูกนั่นแหละ นะพ่อแม่เขารักลูกเพียงแต่ว่ามาอยู่ในฐานะที่ลำบากหน่อย จะเข้าข้างทางนี้ก็ไม่ได้ทางนู้นก็ไม่ได้พ่อแม่เนาะก็ต้องเป็นกลางเนาะ บางทีบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะมองว่าพ่อแม่ไม่เป็นกลาง แต่ส่วนลึกแล้วพ่อแม่เขาก็เป็นกลางกับลูกเนี่ยเขารักลูกทั้งสองคนอะยังไงยังไงก็เป็น เชื้อไขของเขาทั้งสองใช่ไหมแต่ว่าลูกๆมันจะมีนิสัยต่างกันอันนี้มันสุดแท้แต่เวรแต่กรรมของแต่ละบุคคลเนาะ เอฟ ซี เชื่อไหมแรงปาฏิหาริย์องค์ปู่ปริจิตรครั้งนี้ ที่ปัดเป่าขจัดความ ทุกข์ความกดดันต่างๆให้คนที่ศรัทธานะ พี่เนงก็ได้ผ่อนคลายได้ขายที่ สมปรารถนาใช่ไหมฝั่งของลุงของป้าฝั่งขององค์ปู่ปริจิตรก็ได้ที่ดินเพิ่ม ใช่ไหมในพื้นที่มีมีแม่ เอฟ ซี ใจบุญ ซื้อที่บริจาคให้เป็นลานองค์ปู่ได้ขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้น นี่แหละครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะ เรามองไม่เห็นจริงๆเลย องค์ปู่ปริจิตรท่านคัดสรรท่านจัด หมดแล้วว่าท่าน จะให้ใครมาดูแลนะ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหลือเชื่อนะเหลือเชื่อจริงๆเลย ปิดจ็อบห้าแสนอย่างงดงามเลยอ่ะเนาะ เช้านี้ได้รับความสุขกันทั่วหน้านะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคนตระกูลวิภาลุงป้านะแต่ผมก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนะ <laughs> มันก็แปลกนะ ที่เราได้เฝ้าที่เราได้เฝ้าติดตามดูชีวิตเขาทั้งสองคนอ่ะ เอฟ ซี ก็คงคิดเหมือนผมแล้วมั้ง แต่ก็ไม่รู้เนาะบางคนอาจจะคิดไม่เหมือนเราบางคนเขาก็คิดไปอีกมุมหนึ่ง แต่ผมคิด ในทางที่ดีนะ เราไม่เหยียดหยามใครไง นี่แหละครับ ชีวิต ที่เราได้ติดตามเข้ามาสี่ปีเนาะเราก็เราดูต่อไปนะครับ เนาะอนาคตข้างหน้าจะสดใสดังที่คำสาบานของลุงของป้าไหมแต่ผมเชื่อนะครับฟ้าหลังฝนมีจริงครับ ขอให้ลุงพ้นจากคดีความนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เราดูต่อไปว่าอนาคตของลุงของป้าจะเป็นยังไงนะครับ